วันนี้หนูย้ายมาไลฟ์หน้า Facebook ส่วนตัวหนูนะคะ ฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนหน่อยค่ะ 1,600 คนดูฝากกดไลค์หน่อยเร็วฝากกดไลค์หน่อยทำไมยอดไลค์น้อยกว่ายอดคอมเมนต์ทำไมยอดไลค์น้อยกว่ายอดคอมเมนต์คะ ยอดไลค์น้อยกว่ายอดคอมเมนต์นะเลขฝัน937ค่ะพิมพ์ขึ้นมาเลยฝัน937ค่ะอีนัทกรีดรวยอันนี้อีนัทให้937แน่เลย
มันบอกว่าให้ขอให้สามตัวแตก อีนี่มันมีพิรุธ
นี่มีเพื่อนรู้มันชอบก๊อป
มีพิรุธ
เมื่อกี้อะไรนะ2อะไรนะ2อะไรนะ1อะไรนะ
แป๊บนึง1962
2 3ฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะมาทุกคน กรีดรวยนะคะ เลขฝันหนู937ตัดเล่นรวยค่ะเมื่อวานเน้นตรงนี้แหละแล้ววันนี้ก็เน้นนะคะแล้ววันนี้ก็เน้นตรงนี้นะคะเลขเน้น ในใบธูปนะทุกคนนะก็เน้นตรงนี้ นะคะ สาธุวันนี้ให้ลูกเพจเจ้บอลพารวยปังปังเฮงเฮงแตกอีกแตกกระหน่ำแตกกระจายนะเจ้าค่ะแต่หนูกลับมาจากอุตรดิตถ์เดี๋ยวหนูจะทำบุญที่นี่ให้เลย หนูซื้อหัวหมูเลยจ้ะ หนูน่ะ ทำบุญให้กับเจ้าที่โรงแรมเลยค่ะงงไหมแม่งงไหมคะงงไหมไม่ต้องงงนะคะเพราะว่ารู้ไหมเพราะว่ามันนอนที่นี่1 อาทิตย์แล้ว นะคะนอนที่นี่1 อาทิตย์ฝันทุกวันเลขแตกทุกวันค่ะเลขฝันแตกทุกวัน
เลิศ
เมื่อวานได้300วันก่อนได้500วันนึงก็ได้อีก500อุ้ยแตกถูกหวยทุกวัน นะคะถูกทุกวันค่ะก็อยู่แต่แม่แม่นะแม่นะอยู่ความพิจารณาของแม่เองนะคะอ่ะทุกคนขอลบก่อนลบเลขฝันก่อนนะคะนี่คือเลขเม็ดเดียวค่ะ มา นะคะพี่ดาวนะคะเดี๋ยวไปหาค่ะเดี๋ยวไปทำเล็บนะคะ อ่ะเม็ดเดียววันนี้ เม็ดเดียววันนี้ค่ะ เม็ดเดียววันนี้9896แล้วก็86ตัดเล่นรวยนะคะเม็ดเดียววันของ เม็ดเดียววันนี้ของเรานะคะ986 9896แล้วก็86ตัดเล่นขอให้รวยค่ะฝากไปติดตามเพจเจ้บอลพารวย2ด้วยนะอีกประมาณ 3,000 จะครบ 100,000 follow แล้วค่ะนี่คือเพจใหม่นะคะทุกคนค่ะเพจใหม่นะคะฝากไปติดตามเพจใหม่ด้วยนะคะเจ้บอลพารวย2นะคะอีกประมาณ 3,000 ถึง 4,000 นะคะยอด follow ก็จะถึง 100,000 follow แล้วขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณในความเมตตากรุณาต่อเด็กคนนี้นะคะทุกคนค่ะอ่ะมา ฝากติดตาม Facebook ส่วนตัวนี้ด้วยนะแม่นะ ขอให้ได้10,000 follow ก็พอนะคะ10,000 follow ก็พอค่ะ นะคะ หนูอยากได้สัก10,000 follow นะคะ
ติดตามคุณยาวีนะ
ฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนด้วยค่ะนะคะ นี่คือเฟซส่วนตัวหนูเป็นเฟซหลักหนูนะคะ เป็นเฟซส่วนตัวนะคะ ทุกคนค่ะเฟซปุญญวีเนี่ยเป็นเฟซส่วนตัวนะคะดู add ไลน์เลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่มเพื่อนหรือว่าติดตามไว้เพื่อดูความน่ารักของหนูนะคะ แล้วก็ส่วนสายบุญนะคะ สายอะไรก็แล้วแต่สายบุญสายช่วยเหลือนะคะ ดูที่หน้าเพจเจ้บอลพารวย2ได้เลยค่ะ หรือว่าหนูจะโพสทั้งคู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่า Facebook ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวค่ะนะคะ ทุกคนค่ะมา ฝากจิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ มาใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาหนูให้แคปก่อน หนูให้แคปเลยค่ะ อ่ะโอ้ย มันลื่นอ่ะ